กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พ้อกันกับพ่อหวันนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อหวันเข้าครัวจัดอาหารพื้นบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย นึ่งปลาแจ่วหมากเล่นพี่น้อง ใส่ผักหลายๆ พี่น้อง มาเบิ่งกันได้ คือปลานิลพี่น้องเอ้ย นี่พ่อหวันซื้อมาโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย โลหนึ่ง 20 ปลายพัน พ่อหวันก็บั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เขาบั้งให้ มา เม็ดขั้นตอนนี่ นึ่งผักที่เฮาสินึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ นะ มีดอกแค กวางตุ้ง ผักไอ้กาดหลอก แล้วก็อันผักปังพี่น้อง ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำ มะเขือ หมากบวบ อันถั่ว อันนี้ก็สะตอพี่น้อง สะตอลาว สะตอพุ้นในดงพุ้นน่ะ เขาเก็บมาขาย เห็นพ่อหวันก็เลยซื้อแล้วมาลองกินเบิ่ง อันเม็ดมันก็บ่ฉุน บ่ฉุน กินบ่แฮงคือสะตออยู่เมืองไทยดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแจ่วก็แจ่วหมากเล่นพี่น้อง แจ่วมะเขือเทศพี่น้องเอ้ย แจ่วมะเขือเทศ มาเตรียมพร้อมเลย บัดนี้ค้างหม้อนึ่งปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนที่เฮาสิเอาปลานี่ลงนึ่งก่อน กะว่าปลาสิสุกแล้วจะเอาผักลงนึ่งส่ำกันพี่น้องเอ้ย โอเค เริ่มต้นก็ได้หมักปลา เฮาก็เอาตะไคร้นี่ ตะไคร้กับใบมะกรูด ปลาเฮา สิงไคยัดใส่ปากก่อน อันนี้ปากนี่เลย ปลา ตะไคร้ เพื่อมันหอมพี่น้องเอ้ย เอาใส่ในปากครับ เอือบเกลือจักหน่อย เอือบเกลือเป็นนัวจักหน่อยพี่น้อง เอาเกลือจักหน่อยพี่น้อง เอาผงชูรสจักหน่อยพี่น้องเอ้ย โอเค นะ มะเขือที่สุกยากแล้ว เอาใส่มะเขือนำลงเลย ข้างๆ พี่น้อง นะ โทษนะพี่น้องเด้อ มะเขือ บวบ เดี๋ยวๆ จัดดีๆ งามๆ บวบก็ใส่เลยพี่น้อง บวบนี่ บวบหวานเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้มันสุกยาก เฮากะ ส่วนผักเอาลงนำหลังพี่น้อง โอเค ค้างขึ้นใส่หม้อเลยพี่น้องนะ หม้อเฮาค้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาปลาลงบาดนี้ ตัวใหญ่บาดนี้ คดๆ ออกเลยพี่น้อง ตัวใหญ่โพด คดๆ ไว้ ผักก็ใส่นำหลังนะพี่น้องเนาะ ปิดฝาเลยบาดนี้ ประมาณ 10 ปลายนาทีพี่น้อง เอาออกเบิ่งก่อน ปึ๊บ โตพี่น้อง นะ พอสุกหวานๆ จักหน่อยพี่น้อง เริ่มเอากะหล่ำลงพี่น้อง ผักกะหล่ำลงเลย ดอกแคบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาดอกแคปิดเลยพี่น้อง โต คือหลายแท้บัดนี้ ผักปังพี่น้อง นะ ผักปังลงเลย พอหนึ่งมันสิยุบหรอกพี่น้องเอ้ย หลายกันนะ ผักกาด นะ ผักกาดซ้อมลง พูนหม้อเลยพี่น้องเอ้ย นะ ปิดหม้อเลยบาดนี้ โตพี่น้อง จังได๋เพิ่นก็ยุบลงพี่น้องเอ้ย นะ เอา ครกเต็งบาดนี้ ปึ๊บ กะว่าผักสุกไปเรื่อยๆ พี่น้อง จนผักก็ยุบลง เพิ่นก็แจบเองดอก ก็สุกเอง เฮ็ดแจ่วมะเขือเทศพี่น้องเอ้ย จี่พริกกระเทียม หอมแดง ผักบัวพี่น้อง เอาย่างสุกแล้ว ตำเลยพี่น้องวันนี้ แจ่วมะเขือเทศพี่น้อง มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย หอม มะเขือเทศลงพี่น้อง ตำบ่ได้แล้วพี่น้อง ค่อยๆ เนียนเลยพี่น้อง ตำมันสิฟง ปรุงเครื่องบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผงชูรสลงหน่อยหนึ่ง ตามด้วยปลาแดกพี่น้องเอ้ย เนี่ยปลาแดก ว่าใส่ปลาแดกดิบเลยพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ตอนนำพี่น้องเอ้ย เนี่ยตอนปลาแดก น้ำใส่หน่อยหนึ่ง แล้วหาตอนปลาแดกกันก่อน โอเค บาดนี้ เนาะ บาดนี้ แจ่วมะเขือเทศใส่ปลาแดกดิบ ซิมมันก่อน อื้อหือ นะ สุดท้าย หอมลง อื้อหือ คัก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  อ่ะ พร้อมเสิร์ฟไปเลย อื้อหือ แจ่วมะเขือเทศพี่น้องเอ้ย เปิดดูพี่น้องเอ้ย ได้เวลา โท้พี่น้อง ได้ที่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ถั่วก็สุกแล้ว อันนี้ก็นิ่ม เอาพอดีพองามพี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้อง นะ พร้อมเสิร์ฟบัดนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ปลาพี่น้อง ผู้ที่สุกเลยพี่น้อง โอ้ สิหวานขนาดพี่น้อง ปลาสดๆ พี่น้อง นะ อาหารบ้านเฮา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นึ่งปลา แจ่วมะเขือเทศ อาหารบ้านเฮา มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย นะ นึ่งปลา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
พี่น้อย พอดีพี่น้อยขึ้นมาแต่เทิงพี่น้อย แล้วขึ้นมาแต่ดุมบ่ ฮะ เป็นจังได๋ มาเลย แจ่วมะเขือเทศกินอาหารบ้านเฮาพี่น้อง
เอาไว้ก่อน อันกันก็ได้
ลองชิมแจ่วมะเขือเทศ
ตักปลาให้เด็กๆ น้องนัดมากินให้หมดแล้ว
เฮ้ย มีกินกันแบบนี้
เอาหลายก็ได้บ่ลูก นี่นะ เอาจานนี้ก็ได้ เออ จานกัน มา เอามา
ใส่ปลาพี่น้อง
ให้เด็กๆ ไปเด้อ
เอาไปเลย เอาไปเลย
อ่ะ
นี่ผักเลย ผักอยู่ต้องทองเลย ผักอยู่ เอา
นี่บ่ถึง อยู่คนละแจ
แบ่งกันคนละครึ่ง
เออ หมากสะตอ
สะตอลาวพี่น้อง
นี่เนาะ
สะตอพื้นบ้าน
ก็คือสะตอเลย
ทั้งหมดมันคนหนึ่งหมด
ชุนเลย มันจะยินหัวมันสองคน
กินข้าวกิน แซ่บพี่น้องนะ
มากินน้ำหนองทองนะจ้าป้าลุง จะกินอะไร
กินบ่แห้งหรอกพี่ว่า
โตปากนั่น
ของป่าเนี่ยครับผม
หมากหน่อยเนาะแม่เนาะ
แห้ง เนาะ
ขม ขม
มันขมๆ มันหมากน้อย มันยังบ่แก่ กินแห้งคือปลาโตแท้ เออ มันจะจัน
ตุ๊กตาเลย
ได้อยู่หกโตมันจัน
มันรักเอามันเนี่ย
เอาเหรอ
ไล่ติดไปจนเมื่อย บ่ได้ รักเด้อ เวลาครึ้มฝนมันสิบ่รัก
แดดฝน
เดือนแดดบ่ มันบ่รักเนาะ
เออ แต่มันฮ้อนกว่านี้
มันเหงาบ่แดด เอาเป็นนั่นบ่ คันครึ้มฝนเลยค่ะ เมื่อยไปติดจักจั่นพี่น้องเลย ว่า มันก็
เอาเข้าเพิ่มเนาะ
มันก็เย็นจังเนาะ
หวานอยู่ หวานสด หมากบวบเด้อ บวบหวาน เอา จับมาพี่น้องเอ้ย ลาก่อนพี่น้อง เอา มาลาก่อน เดี๋ยว
ลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพ่อหวัน tks นะพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้อง
ขอบใจทุกไลค์ทุกเมนต์พี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกัน